Kick.
สวัสดีค่ะ เด็กๆนะคะ เมื่อวานเด็กๆได้เรียนอะไรกันไปบ้างแล้วคะ เรียนเรื่องอากาศมีแรงดันใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะชวนเด็กๆมาทำแว่นขยายธรรมชาติกันละค่ะ เอ๊ะงงนะสิ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองทำแว่นขยายจากธรรมชาติกันนะคะ พร้อมไหมยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการทดลองแว่นขยายจากธรรมชาติค่ะ เป็นเรื่องของการหักเหของแสงนั่นเองค่ะ เด็กเห็นรุ้งไหมคะ รุ้งก็เกิดจากละอองน้ำไปกระทบกับแสงนะคะ แล้วการทำให้เกิดการหักเหทำให้เรามองเห็นรุ้งเป็นเจ็ดสีนั่นเองค่ะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ คุณครูจะชวนเด็กๆมาทำการทดลองค่ะ มาดูก่อนเลยค่ะ ต้องมีอะไรบ้างค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ นะคะ แก้วน้ำ สอง น้ำเปล่านะคะ สาม ตุ๊กตา หรือหุ่นยนต์ หรือของเล่นที่มีอยู่ที่บ้านของเด็กๆนะคะ อ่า มาดูขั้นตอนการทดลองกัน หนึ่งเลยนะคะ เทน้ำใส่ในแก้วให้เต็มแก้ว สอง วางภาพตุ๊กตาหรือของเล่นที่เด็กมีนะคะ ไว้หลังแก้วนะคะ หลังแก้วน้ำ สาม สังเกตผลที่เกิดขึ้นค่ะ เอ๊ะ เด็กคิดว่าเด็กๆมองเห็นภาพเป็นยังไงคะ ใหญ่ หรือเล็ก เอ๊ะ อุบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้ว่า ผลการทดลองเป็นอย่างไร พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำการทดลองกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราจะมาทำแว่นขยายธรรมชาติกันนะคะ เอ๊ะ แต่ถ้าเด็กๆอยู่ที่โรงเรียน เด็กๆทำการทดลองวิทยาศาสตร์ เด็กๆจะเจอนี่เลยค่ะ เอามาทำอะไรคะ เอามาส่องดูสิ่งของใช่ไหมคะ มันจะเป็นยังไงคะคำว่าขยาย ใหญ่หรือเล็กเอ่ย ใหญ่ใช่ไหมล่ะคะ แต่เด็กๆไม่ควรนำมาส่องปลาเล่นนะคะ จะเกิดอันตรายได้นะคะ แต่ที่บ้านเด็กๆอาจจะไม่มีไม่เป็นไรค่ะ คุณครูจะชวนเด็กๆมาทำแว่นขยายธรรมชาติกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาทำแว่นขยายธรรมชาติกันค่ะ นี่เลยค่ะ แก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีน้ำค่ะเด็กๆ นี่เราจะเติมน้ำให้เต็มแก้วเลยนะคะ เด็กๆเห็น มีไหมเอ่ย ดินน้ำมันของคุณครู เป็นยังไงคะ เล็กหรือใหญ่เอ่ย เล็กใช่ไหมคะ คุณครูจะ นี่ นะคะ คุณครูจะเอามาวางให้เด็กๆดูเป็นยังไงคะ ดินน้ำมันคุณครูเป็นยังไงแล้วคะ เป็นยังไงแล้วเอ่ย ใหญ่หรือเล็กคะ ใหญ่ใช่ไหม ถ้าคุณครูยกขึ้นอีก เป็นไงคะ เล็ก คุณครูวาง เป็นไงคะ ใหญ่ใช่ไหมคะ เมื่อเรามองผ่านแก้วที่มีน้ำ จะทำให้ทำไมเห็น สิ่งของใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สนุกใช่ไหมคะ คุณครูจะมีอีกนะคะ มาให้เด็กๆได้ทดลองกันนะคะ
ครูขออนุญาตเปลี่ยนแก้วนะคะ เด็กๆจะได้มองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ครูมีอะไรมาเล่นกับเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆเห็นเจ้าเสือตัวนี้ไหมคะ ครูนุชจะเล่นกลให้เด็กๆดูนะคะ เป็นไงคะ เจ้าเสือ หันหน้ามาทางซ้ายมือของเด็กๆ เมื่อเด็กๆมองผ่านน้ำเขาจะอยู่ทางขวามือนั่นเองค่ะ เป็นไงคะเจ้าเสือกลับ ด้านได้ด้วยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เขากลับด้านด้วยค่ะเด็กๆ นี่ค่ะม้าลาย ถ้าเห็นไหมม้าลายอยู่ทางขวามือของเด็กๆนะคะ แต่ถ้าคุณครูวางแล้วเด็กๆมองผ่านน้ำเห็นไหมคะ เจ้าม้าลายก็จะอยู่ทางซ้ายมือของเด็กๆนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เขากลับด้านกันนะคะ เมื่อเด็กๆมอง ผ่านน้ำ เด็กๆจะเห็นเขากลับด้านกัน ถ้าครูวางเด็กๆนะคะ เด็กๆไม่ได้เห็นเขามีขนาดใหญ่อย่างเดียวนะคะ เขายังสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อีกด้วยนะคะ เด็กๆ สนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆสามารถไปทำเล่นที่บ้านได้นะคะ โดยใช้แก้วน้ำแล้วใส่น้ำลงไป มองผ่านวัตถุ เห็นไหมคะ เด็กๆก็มีแว่นขยายธรรมชาติไว้สำหรับเล่นแล้วนะคะ เอามาดูกันว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เพราะว่าน้ำเมื่อมีแสงผ่านจะทำให้เกิดการสะท้อนและการมองเห็นภาพมีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งน้ำในแก้วก็มีลักษณะเหมือนเลนนูน มีจุดรวมแสง เมื่อมองผ่านทำให้ภาพมีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ อ้าวมาดูกันที่คุณนุชถามว่าถ้าเรามองผ่าน น้ำในแก้วภาพจะเป็นอย่างไร นี่เลยค่ะ ภาพเป็นไงคะ ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ใครที่ตอบผิดไม่เป็นไรนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆนะคะ เด็กๆลองไปทำเล่นกันที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันนะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆถ้าครูวางดินน้ำมันลง เด็กๆมองผ่านแก้วที่มีน้ำ จะเห็นดินน้ำมันเป็นอย่างไรคะ ก็ ใหญ่ ขอ เล็ก คอ เท่าเดิม ติ๊กตอก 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 ข้อไหนเอ่ย เออได้ยินเด็กๆตอบมาแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นเจ้าเสือตัวนี้ไหมคะ ถ้าคุณนุชวางเจ้าเสือตัวนี้ลง แล้วเด็กๆมองผ่านแก้วที่มีน้ำ เจ้าเสือตัวนี้จะหันหน้าไปทางไหนเอ่ย ก็ ทางซ้ายมือ ขอ ขวามือ คอ ไม่หันหน้าเลย ติ๊กตอกติ๊กตอกข้อไหนนะ ข้อไหนนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อขอค่ะ ขวามือนั่นเองค่ะ เด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
Everybody shake it, baby.